หน่วยวันชาติ เพลงรักเมืองไทย รักในหลวง เมืองไทยนี้ดีนักหนา ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว สุขใจในถิ่นบ้านเรา สุขใจในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทย ฉันรักเมืองไทย ธงไทยนั้นมีสามสี แดงขาวน้ำเงินดี เป็นสีชาติไทย ภูมิใจในชาติบ้านเรา ภูมิใจในชาติบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทย ฉันรักเมืองไทย เมืองไทยเรามีในหลวง ศูนย์รวมหัวใจของปวงประชา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ปกครองในถิ่นบ้านเรา ฉันเป็นเด็กไทย ฉันรักเมืองไทย